วันนี้เราจะไปขึ้นคันลำนี้ เล็กๆ มันรู้สึกจะไม่เกินยี่สิบไม่เกินสามสิบที่นั่ง ไม่มีการจองที่นั่ง ใครขึ้นก่อนนั่งก่อน
ฮัลโหลตอนนี้อยู่โบโดเดี๋ยวเรากำลังนั่งเครื่องไป
โอ้
เพื่อจะไปเที่ยว
ของอย่างสวย
สวยมาก
lofoten วัน
นี่แค่ดูดูดูต้นอันนี้ก็สวยแล้วเนี่ยดูสิ เนี่ยต้นอันนี้ก็สวยละ
เออแม่ถือตรงนี้
แค่ต้นไม้ยืนเทศเท่าเก่าๆก็สวยแล้ว
ใหม่เมื่อกี้มันมีคนตอนกัน หรืออ๋อมีเจ้าหน้าที่ มีคนอะไรอะไรเดินมาเลย ป้าที่ไหนจ้ะถึงถึง
โบโดเหรอ อ๋อนี่มันแบบโบโดรถไฟฟ้าใช่ปะ เนี่ย
อืม
อันนี้ก็โบโดนี่
ใช่ใช่ไหม เอาให้พี่พี่ใหม่ดิ พี่ใหม่ขายให้ป้าน้อย
นี่เขาจะเซลฟี่
อ๋อจะเซลฟี่
เป็นหน้าคนด้วย